สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่กาชาเกลือ Genshin Impact กับวิธีการเปลี่ยนแบงค์พันให้กลายเป็นก้อนเกลือภายในไม่กี่นาที สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การเปิดกาชานะฮะ วันนี้ผมก็ได้ยืมไอดีแฟนมาเปิดกาชานะครับเพราะผมรู้สึกว่าผมดวงดีมาก เวลานี้ไม่เหมาะกับการเปิดกาชาขออนุญาตเปลี่ยนเวลากันเอาเวลาไหน
จำคำพูดกูไว้ดีๆมึงเกลือแน่
ขอเที่ยงคืนเป๊ะ นั่นมันเที่ยงวัน
ศูนย์ ศูนย์สิบ
เอาเหรอ ป้าบเที่ยงคืนละ คิดว่าไงวะ
งั้นต้องเปิดสองรอบ
ปั๊บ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 
ทองมา ทอง
โอ้สีทองนี่หว่าเฮ้ยยะ
ทองไอ้เหี้ยไม่ใช่ม่วง
โอ้โ
เปิด
ไปโ
ห
ดู
ต
ตัวเดียวเพียวๆปะเนี่ย
ไม่มีทาง ดวงระดับเขาแล้ว
เคออกไปเกลือ
ชัดเจน
ไม่มีทางไม่มีทางเป็นสีดาวตัวเดียวเพราะว่าเป็นดวงระดับ
10 อืมเกลือเกลือ
<laughs> อย่าตอกย้ำได้ปะเฮ้ย
เรือดีลุกจงมาหลุดเลดมาเลย หลุดมาเลยหลุดเลี้ยวโค้งแหกโค้งมาเลย ตกทางด่วนมาเลย มองอ่ะ
ขอบคุณสำหรับไดโอน่าหนึ่งตัว
เอาแมป
แต่น้องก็ดีน้องก็ไม่ใช่ไม่ดีนะไดโอน่า
อ๋อ อยากได้อีกตัว
เฮ้ยเจห
โอ
นั่นไงเจ้าเจ้า
นิง ขอบ้คุณครับ
ไม่เกลือครับไม่เกลือ
เจ้า
เอออย่างเงี้ยค่อยสบายใจหน่อยอย่างน้อยก็สองอัน
มาอีกสักตัวมาให้ชื่นใจ
สามอันไปเลยสาม
อีกสัก
ม่วงสาม
อืม
ก็ได้วะยอมรับได้อยู่อ่ะนะ พระบิดาพระบุตรและพระจิตขอพลังของท่านจงสถิตอยู่กับข้า
ขอทองทองครับหัวแดงแดง ขอหัวแดงแดงฮะ
อืม
หัวแดงอยู่นะ
ตาเขาเหลือเกิน
อร่อย
ขอหัวแดงแดงนะฮะ
อะไรกันเนี่ยเจ๊ขอบคุณครับ เจ๊หนิงก็สบายใจว่าเจ๊น่ารัก
ขออีกตัวขอม่วงอีกอันนึง
ตัวเดียวเองเหรอ
คุย ดวงระดับข้าไม่มีทางเป็นไปได้ผมว่าเกมต้องบั๊กแล้วล่ะ เชื่อไหมเวลาเที่ยงตรง ช่วยคุณได้เที่ยงคืนมันหม่นหมอง
เออเห็นมีคนทำเทคนิค แบบดิ่งให้มันเป็นแบบเป็นแสงอะ
เทคนิค ดิ่งอย่างนั้นเหรอ
เออ
แสงสีทองต้องเป็นตัวอะไรกันเป็นคีย์แล้วกันแสงสีแดงเลย เกินทองไปละเอา3 2 1ฟูบ โอเคฮะแล้วก็เข้าไปที่อธิษฐานนะตอนนี้เราเป็นลูกไฟอยู่ฮะเราเป็นสีทองอยู่โอเคนะเพราะงั้นการที่เปิดได้สีทองเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ยากเพราะเราตอนนี้เราตัวเป็นสีทองอยู่ ทฤษฎีนี้ใช้ได้ผล 100% นะทำตามได้นะครับใครอยากทำตามทำตามนะ
จำคำพูด จำคำพูดเอาไว้นะฮะ
เพราะว่ามันน่าจะเกิดจากการหักเหของแสง <laughs>
โอ้ยโอ้
เพราะว่ามันน่าจะเกิดจากการหักเหของแสงนะสวัสดีครับเจ๊เบยสวัสดีครับเจ๊หนิงสวัสดีครับเจ๊หนิงสวัสดีครับเจ๊หนิงสวัสดีครับ
ย โอ้ยเปิดเจอ ไอตัว เอาแมวมาอีกตัว
สวัสดีครับเจ๊หนิง
โอ้ย
แลกดิแลกเพิ่ม
<laughs>
กี่อันกี่อันถึงจะได้การันตี
อ้าวน้องถึงพื้นแล้วเหรออ๋อแสดงว่าน้องถึงพื้นก่อนฮะเลยเกิดการหักเหของแสง งั้นสถานที่ที่ดีที่สุดคือนี่แล้วมาตรงนี้ พร้อมยัง
อืม
ก่อน
อย่าลังเล
ฮึบโอเคน้องมาถึงกลางทาง ไม่ต่างที่
หนัก
<laughs> อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย
ตา ซาตา
สัตว์เอ้ย
เกลือ เก
เกลือ
ลือ
เกลือ